พี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องมากินข้าวกับป่น รอบป่นอีกแล้วพี่น้อง กินข้าวกับป่นน้ำยาย ป่นยั่วยั่วจ้าเห็นไหม นี่ลวกผักบุ้งพี่น้องเก็บเอาเลาะข้างสา <laughs> ป่นปลายายก็สิแบ่งออกมากิน ไปแต่คุย มันจังบ่เป็น เป็นเงี้ยนนะจ๊ะ มา มาจ้า มาคุยป่นกับยายจ้า รอบเขาแรงพี่น้อง ภาพแจ้งบ่บุ แล้วก็จะม้วนผักบุ้งลวกเข้าไป อาทิตย์หนึ่งก็สิมีอยู่เสียสองเสียละพี่น้องป่นปลา แต่ว่าบ่เบื่อเด้อ มีผักมีหยัง แล้วก็สิคุย คุยป่นพี่น้อง นี่ยายก็สิแบ่งกิน แบ่งถ้วยคุย นี่ลวกผักบุ้งพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่น้อ มาเด้อมากินข้าวแลงนำยายโจมเด้อจ้า คุยครับใหญ่ๆเลยจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า แซ่บแซ่บพี่น้อง ลวกผักบุ้ง แซ่บอีหลีบ้านเบ้าเลย ป่นยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง มาคุยป่นน้ำยายเด้อ แซ่บอีหลี ป่นปลายามใดบ่ผิดหวังจักเที่ยมีแต่แซ่บกับแซ่บ แซ่บอีหลี บ้านเว้าเล่นๆแซ่บ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กินแล้วเบิ่งโดนหลายพี่น้องสิเบื่อ เจ้าหน้าจังค่อยเจอกันใหม่เด้อจ้าเด้อ